ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็กลับมาเหมือนเดิมต้นซานเอนะครับแล้วก็กลับมาในเกม Call of Duty Mobile เอนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืน M16 นั่นเองนะผมมีคนดูขอมานะ ผมก็จัดให้เลยนะผมอย่างตัวปืน M16 เนี่ยเป็นตัวปืน AR นะผมเป็นปืนสาย burst นั่นเองนะผมแบบยิงทีละ3นัดอะทุกคน คือคล้ายๆกับพวกฟาโรชิคอมอะไรพวกนี้นะทุกคนแบบเป็นปืน3นัดนะทุกคนไอปืนเนี้ยบอกเลยว่าถ้าเรายิงดีๆโดนทุกเม็ดโคตรโกงอะทุกคนพวกปืนสาย burst เนี่ย ก่อนที่จะไปดูของแต่งปืนนะผมก็ได้มีกล่องมาใหม่นั่นเองนะผมเป็นกล่องตัวนี่เลยนะผมเป็นตัวซามูไรนะทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เท่มากๆเลยนะผมแล้วก็มาคู่กับปืน SKS นั่นเองนะผมบอกเลยว่าปืน skin นี้สวยมากๆเลยนะผมเป็นแบบออกแนวยังไงทุกคนซามูไรอาจจะมีตัวเป็นตัวเกาะด้วยทุกคนคือแบบเท่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีตัวของ skin โลคัสนั่นเองนะผมเป็นแบบเหมือนลายดอกไม้นะทุกคนก็เอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็จะมีตัวของไม้เบสบอลนะผมก็ลายดอกไม้เหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็จะมีตัวของมีดลายดอกไม้นะผมระเบิดลายดอกไม้นั่นเองนะครับแล้วก็ล่มและ wingsuit ลายดอกไม้เหมือนกันเลยนะผมก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะผมแล้วก็จะมีตัวของตุ้งเต้งนะเป็นหัวคาบุกินะทุกคน คือแบบมันต้องเรียกว่าคาบุกิไม่ได้นะเป็นหัวนักรบดีกว่านะทุกคนถ้าคาบุกิมันจะมีเขาใช่ไหมล่ะอันนี้ก็หัวนักรบปกตินะคนก็เท่อยู่นะแล้วก็จะมีนี่นะผมเป็นตัวของสเปนเองนะผมก็สวยนะสวยอยู่มันเป็นยังไงเหมือนเป็นเป้าอ่ะทุกคน แล้วก็จะมีตัวกรอบรูปเนี่ยโอ้โหเท่มากๆเลยนะคนกรอบรูปเนี่ยเป็น robot นะทุกคนหุ่นยนต์นะ ก็ใครที่อยากจัดนะผมเหลืออีก19วันนะใครอยากจัดรีบมาจัดกันได้นะผมบอกเลยว่าตัวละครกับ SKS เนี่ยคือเท่มากๆเลยนะครับผมดูผมชอบตัว skin SKS มากเลยนะครับผมใครอยากจัดรีบมาจัดกันได้นะผมเลย19วันนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะผมก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปดู gameplay ของผมผมขอคนละ1ไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by TONZA CH นะครับผม รับทั้งปั๊มเวลปืน ปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ TONZA CH ได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนผมกันเลยนะครับผมนี่เลย skin ที่ผมใช้ก็คือตัว M16 Valentine A นะครับผมนี่ skin ตัวนี้เลยนะผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะผมว่าของแต่งที่ผมจะแต่งปืน M16 เนี่ยผมจะแต่งเป็นแนวลดแรงดีดนะผมแต่เป็นลดแรงดีดแนวตั้งนะคนก็ปืน burst เนี่ยมันจะมีเฉพาะแรงดีดแนวตั้งผมไม่ต้องไปสนเรื่องแนวนอนเลยนะคนเพราะว่ามันไม่มีอยู่แล้วนะผมมันจะ burst ทีละ3นะก็คือ ดีดขึ้นอย่างเดียวทุกคนแต่ยิ่งปืนไม่มีแรงดีดเนี่ยยิ่งโกงนะครับผม อันแรกผมใช้เป็นตัว OWC Markman นะผมเพิ่มความแม่นยำนะผมแล้วก็เพิ่มใน damage นะลดแรงดีดแนวนอนและแนวตั้งนะครับผมอย่างต่อไปคือตัวไม่ติดพานฐานเองนะผมทำให้เราซูมไวขึ้นนะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผม อย่างต่อไปคือตัว OWC Laser Tactical นั่นเองนะครับผมจะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ อย่างสุดท้ายเอ้ยยังไม่อย่างสุดท้ายทีทุกคนอย่างที่4นะผมยังไม่สุดท้ายนะก็คือ39 round Extended Mag นั่นเองนะผมเป็น magazine ที่จะเพิ่มกระสุนมาอีก9นั้นเองนะผมมาอย่างสุดท้ายนะผมอันนี้คือสำคัญมากเลยกับปืนกระบอกนี้นะผมก็คือตัวลดแรงดีดแนวตั้งนั่นเองนะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าปืนสาย burst เนี่ยแค่ถ้าสมมติเราลดแรงดีดแนวตั้งไปได้เนี่ยคือจะเป็นอะไรที่เล่นง่ายมากเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมก็เดี๋ยวไปดู gameplay ของผมกันเลยดีกว่านะทุกคนก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้าในเกมมันแล้วนะครับผมโหดาเป็นดาวของตัวนุกคาวรัสเซียนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเจอ M16 นี่โอ้โหมาดิอยู่ไหนกันวะนี่ไงตัวนึงโดนเพื่อนเก็บไปก่อนเอ๊ะไม่โดนไม่ใช่ไม่โดนไม่ตายนี่โอ้โหเพื่อนเหลือคิวเราหน่อยดิเอ้ยยิงจากไหนวะได้โอ้โหเกือบแตกเกือบแตกเดี๋ยวแป๊บนึงรีเลือดก่อนรีเลือดก่อนใจเย็นๆเอ้ยในรถตัวนึงในรถตัวนึงจะไปไหนไปไหนไม่ตายด้วยว่ะทุกคนโดนนะโดนไปเม็ดเดียวเองตายไปดิโอ้โหวิ่งมาทำไมเอ้ยเพื่อนเก็บไปซะแล้วโอ้โหเกินไปนะเดี๋ยวเขาอยู่ไหนมันเนี่ยเฮ้ยเขาหายไปไหนหมดวะเอ้ยเนี่ยตัวนึงโอ้โห รถระเบิดตาย M79 ยัดมาจากไกลเลยเว้ยเฮ้ย <laughs> ยังชอบเลยเอาเธอไม้ดักไปก่อนไปมีคนโดนไหมไม่มีโอ้โหคอนเดี๋ยว โอ้โห แป๊บนึงโอ้โหโดนคอนว่ะโอ้โห เดี๋ยวคอนอีกแล้วเฮ้ยเกมยิงปืนหรือเกมปาระเบิดวะเนี่ยมาทุกคนมาจังหวะนี้เอาคอนดักไปก่อนเลยระเบิดโคตรเยอะอะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้โหระเบิดแล้วนั่นไงจริงด้วยพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเห็นไหมนี่เกมปาระเบิดหรือเปล่าวะเนี่ยมีแต่ระเบิดเนี่ยเห็นไหมทุกคนได้ยินเสียงแต่ระเบิดจังหวะเนี้ยมาอยู่ไหนวะเดี๋ยวเจอ M16 ต้นซาแน่อยู่ไหนกันหมดอะเดี๋ยวแป๊บนึงรอดักคนกัน อยู่ไหนวะเฮ้ยฮัลโหล เนี่ยตรงนี้มาแน่เดี๋ยวแป๊บนึงผมถอยก่อนหลังมาหลังมาโอ้โหแฟดอีกแล้วแฟดแฟดแฟดโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไม่รอดเดี๋ยวเหมือนจะมีตัวไปบ้านเราเนี่ยตัวนึงตายไปดิมาอีกไหมมาอีกไหมเดี๋ยวแป๊บนึงบีเยอะเลยแหละบี2ตัวตาย1ไปเอาดิตาย2โอ้โหเก็บได้แค่2ตัวทุกคนโดน Q9 ลูดว่ะมาเดี๋ยวเจอ M16 อยู่ไหนวะอยู่ไหนตรงนี้เหมือนจะมีตัวนี่ไงตายดิตายไปดิโอ้โหตายไปดิเป็นไงล่ะเป็นไงโดน M16 ยิงกดไปโอ้โหโคตรสุดอะทุกคนมาผมเน้นดักนะM16 เนี่ยผมแนะนำให้แบบเน้นยิงดักนะทุกคนเพราะว่าปืนอ่ะเห็นไหมปืนมันแบบเป็นปืนแบบสาย burst อะทุกคนเลยเน้นยิงดักดีที่สุดนะผมถ้าเราไปวิ่งยิงเนี่ยคือยิงยากนะครับผมเราต้องแบบยิงโดนทุกเม็ดแล้วก็ยิงโดนอกด้วยนะครับผมเลยเน้นแบบเห็นไหมทุกคนอ่านสมมติเนี่ยเห็นไหมพอผมชาร์จปุ๊บโอ้โหตายเลยทีเดียวเชียวทุกคน ไป B ไป B B ไม่มีใครได้สักทีก่อนเดี๋ยวผมปาคอนดักก่อนเหมือนหน้าบ้านจะมีตัวหนึ่งไม่โดนว่ะเฮ้ยอยู่ไหนวะอ๋อตายแล้วโอเคสวยมาอยู่ไหนหมดอยู่ไหนหมดปุ๊บผมดักตรงนี้แหละเฮ้ยตัวหนึ่งตายไปดิเต็มหัวไปเฮ้ยตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตายโอ้โหดูทุกคนคือปืนเนี่ยถ้า M16 เนี่ยยิงโดนทุกเม็ดอะทุกคนคือปืนมันโกงมากเลยนะผมเพราะว่าแรงดีดเนี่ยเราคุมแค่แนวตั้งใช่ไหมทุกคนแล้วก็เรื่อง damage เนี่ยถ้าเราปืนสาย burst เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันแรงอะก็คือถ้าเรายิงโดนอกหรือตรงหน้าท้องนะทุกคน3เม็ดก็คือตายแน่นอนผมการันตีนะผมระยะใกล้กับกลางนะแต่ถ้าไกลหน่อยก็ เสริมอีกสักชุดหนึ่งอ่ะทุกคนบอกเลยว่าปืนกระบอกเนี้ยแบบเอาเรื่องจัดเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นทำไมไม่ตายอ่ะเอ้าอะไรวะทำไมเขาไม่ตายอ่ะโอ้โหโดนธนูไปขนาดนั้นนะทุกคนเกินไปอ่ะเป้าไปเอาเธอไม้ดักก่อนเลยมาผมไปดักหน้าบ้านเขาดีกว่าตรงนี้ปุ๊บ มีใครมาไหมโอ้โหโล่งขนาดนี้ โล่งไปเนี่ยตัวนึงตายไปดิมาอีกเปล่ามาอีกเปล่ามานึง reload ก่อนแล้วผมหลุดมาถึงหน้าบ้านเอ้ยไม่ใช่หน้าบ้านหลังบ้านได้ไงเนี่ยเอ้ย sniper หรอเดี๋ยวแป๊บนึงผมดักตรงนี้แหละไปไหน แป๊บนึงผมดักตรงนี้เลยยิงเพื่อนซะละโอ้โหมาดักเลยเดี๋ยวล่างตายไปดิไม่จะมาทางไหนอีกมาไหนๆก็เดินหลุดมาแล้วก็วิ่งเลยก็รักกันเอาดิตายหนึ่งไปอีกตัวนึงอีกตัวนึงโอ้เดี๋ยวเอาตัวนี้ก็ตายต่อไปเอาแป๊บนึงอีกตัวนึงเพื่อนฝากเพื่อนเก็บก็รักกันนะโอเคสวยเอ้ยตัวไปไหนไปไหน อีกตัวนึงอีกตัวนึงเอ้ยเดี๋ยวเยอะเกินว่ะเดี๋ยวไปไหนจะไปไหนเอ้ยโอ้โหลูกซองทุกคนเกินไปลูกซองมาโอ้โหผมไปวิ่งบวกกับลูกซองเฮ้ยแต่ M16 ก็เอาเรื่องนะทุกคนแต่เราต้องแบบยังไงทุกคนยิงโดนทุกเม็ดนะถ้าเราพลาดแม้แต่เม็ดเดียวเม็ดเดียวจริงๆนะผมก็คือ เราต้องซ้ำเขาอีกชุดหนึ่งแหละทุกคนถ้าเราพลาดนะมาเด้มาเด้อยู่ไหนวะนี่ดูโอ้โหเขาหลบไปก่อนว่ะ แหมตรงนี้ตัวนึงเห็นไหมทุกคน2ชุดระยะไกลเท่านั้นนะผมโคตรโหดมาดิเดี๋ยวขึ้นไปดักที่เดิมเดี๋ยวโดดแป๊บมาดักตรงนี้แหละเอาดิเอาดิเอาดิตายไปไม่กระเป้าไม่กระเป้า reload แป๊บปึ๊บ เฮ้ยตรงนี้2ตัว2ตัวตายหนึ่งอีกตัวหนึ่งตายสองโอ้โหเกินไปเกินไปเอ้ยมาไงเนี่ยโอ้โหไม่ไหวว่ะทุกคน ผมโดนไทย25ลูกระยะใกล้ว่ะเห็นไหมถ้าเรายิงพลาดเนี่ยหรือยิงไม่โดนอ่ะทุกคนคือแบบเรียบร้อยเลยนะผมก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะผมก็สกอร์75-68นะคนก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยบอกเลยว่านะ M16 เนี่ยทุกคนใครเล่นเป็นแบบยิงโดนทุกเม็ดอะไรประมาณนั้นน่ะคือแบบคล้ายๆกับฟาโลตอนแผ่นที่มัน meta เลยนะคนคือแบบชุดเดียวหายชุดเดียวหายทุกคนคือแบบโกงมากๆเลยนะครับผมมาเอ้ยตัวหนึ่งอ่ะจะไปไหนอีกตัวหนึ่งเอ้ยไม่โดนนี่ไงเน้นๆไม่เอ้ยสองตัวตายเอ้าไม่ตายด้วยเอ้าอะไรวะไม่ตายเฉยเลยเมื่อกี้โอ้โหยังชอบเลยไปไปไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมขอปล่อยนาปลาแป๊บหนึ่งนะคนปุ๊บบอกเลยว่าเน้นเน้นแน่จังหวะนี้ ต้องมีคนโดนบ้างแหละเอาดิเอาดิโอ้โหโดนไปเยอะมากเลยทุกคนโดนไป4คนว่ะ มาเอ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งอ้าวตายซะแล้วมาดิมาดิบอกเลยปืนเนี้ยทุกคนดักนี่คือแบบโกมากอย่างที่ผมบอกไปโดนทุกเม็ดนี่คือตายแน่นอนอ่ะมานี่ไงนี่ไงโอ้โหเขาแอบว่ะเขาแอบหลังบ้านนี่อ้าวโดนธนูเฉยโอ้ยโดนธนูว่ะไปไปไปวิ่งไปเลยวิ่งไปดักเขาเลยเดี๋ยวผมวิ่งไปในบีดีกว่าเอาถือไม้ดักก่อนมาผมวิ่งยิงในบีเนี่ยลูกซองลูกซองไม่ทันว่ะทุกคนโดนข้างเข้าผมโดนข้างเข้าว่ะมาปึ๊บจังหวะนี้ยังไงเอาเธอไม้ไปก่อนเลย มีคนโดนไหมไม่มีคนเลยมาเอ้ยตัวหนึ่งไปไหนแล้วไปไหนแล้วนี่ไงนี่ไงตายดิโอ้โห มาอีกตัวหนึ่งจะไปไหนจะไปไหนตายโอ้โหทุกคนดูสุดเกินเฮ้ยโดนมาจากไหนเนี่ยโดนเหรอโดนเอาคนก่อนก็แล้วกันเอาคนยิงไม่โดนเลยอะไรวะเนี่ย โอ้โห ยิงไม่โดนเลยยิงทะลุไม่โดนเลยว่ะทุกคนปืน M16 เนี่ยคือแบบโดนน้อยมากคือเหมือนแบบเจาะเกาะมันน้อยอะทุกคน M16 นะเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้คือแบบปืนมันโผล่มาเลยทุกคนแต่ว่ายิงไม่ตายว่ะโอ้โหยังชอบเลยมานี่ตัวหนึ่งมาอีกเปล่ามาอีกเปล่าอยู่ไหนวะอยู่ไหนตรงนี้มันจะมีตัวอยู่ไหนวะเนี่ยในบ้านในบ้านเนี่ยไม่ตาย มาดิมาดิอยู่ไหนครับเนี่ยอยู่ไหนครับไอ้ตัวหนึ่งโอ้โห หุยอะไรเฉียวหน้าวะเมื่อกี้ตายไปดิโอ้โห ลูกระเบิดเฉียวหน้า เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไม่รอดแล้วมาเดี๋ยวมาทางไหนวะเฮ้ยบนบ้านเดี๋ยววันหนึ่งผมแอบก่อนเสียวบนบ้านวะเอ้ยไปไหนโอ้โหนี่มันเกมปาระเบิดชัดๆเลยโอ้โหเอา M79 ยัดใส่ผมว่ะมาผมเปิดวีโทละไม่ไหวแล้วต้นซ่านี่ดูยัดอย่างเดียวยัดอย่างเดียวเอาดิเอาดิเอาดิยังไงยังไงมาดิมาเปล่ามาเปล่าโอ้โหยัดอย่างเดียวผมบอกเลยว่าผมยัดอย่างเดียวทุกคนโผล่มาโผล่ไม้หมดโผล่ไม้หมดโอ้ไม่โผล่ด้วยไม่โผล่โอ้ยเยอะเยอะตรงนี้เยอะเดี๋ยวไม่โดนว่ะทุกคน ไม่โดนได้ไงวะเอามาเขาอยู่ในบ้านกันหมดเลยอ่ะเขาไปทำอะไรกันเฮ้ยเขาไปชมอะไรกันวะอยู่ในบ้านกันหมดเลยยังชอบเลยเดินออกมากันหน่อยดิโอ้โหพังซะละเกินไปอ่ะเป้าไปบีไปวีมาธนูผมก็พร้อมเอากดเดินไม่ติดมาบอกเลยว่าธนูต้นซ่าพร้อมนะมาดิเอาดิโผล่มาดิโผล่มาดิมาทางไหนบนบ้านบนบ้านบนบ้านเนาะตรงนี้อีกตัวหนึ่งโอ้โหเอาเรื่องว่าธนูต้นซ่าก็เอาเหมือนกันนะเนี่ยไปวิ่งไปด้วยความรวดเร็วก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์150ต่อ110นั่นเองนะครับดูปืนแบบบองแบลน่ารักมากเลยทุกคน <laughs> นี่ดูช็อตเมื่อกี้ช็อตสุดท้ายนี่ว่าเอ้ยใช่ไหมวะ ไม่น่าใช่วะ ดูจากทรงแล้วไม่น่าใช่โอ้นึกว่าช็อตสุดท้ายนี่ดูช็อตที่เก็บไป2ตัว ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูสกอร์แล้วก็ kill ผมกันดีกว่านะครับผมไป ผมจะได้สกอร์และ kill เท่าไหร่ผมได้สกอร์ไปทั้งหมด 1,891 นะทุกคนโอ้เอาเรื่องว่ะนี่ดู ปรับศูนย์เล็งแล้วก็ยิงเน้นๆไปผมก็ได้ kill ไปทั้งหมด 41 kill ทุกคนโอ้โหตึงเกิน ก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับก็สำหรับผมนะปืนตัวของ M16 เนี่ยถามเล่นได้ไหมก็พอใช้ได้นะผมถ้าเทียบกับปืน AR ตอนนี้ก็ยังไงทุกคนต้องเรียกว่าไงมันพอวัดกันได้นะผมกับพวกปืน AR พวก 117 พวกไทยอะไรพวกเนี้ยมันพอวัดกันได้แต่ฟังผมไม่จบนะแต่เราต้องยิงเขาให้โดนทุกเม็ดนะผมแล้วก็ทิ้งระยะ damage ค่อนข้างจะเยอะเลยนะผมเพราะว่าปืนเนี่ยปืนสาย burst เนี่ยM16 เนี่ยทุกคนเราต้องเน้นไปที่ระยะ damage แล้วก็แรงดีดนะผมถ้าเรายิงไกลเนี่ยคือยิงไกลยังไงเราก็โดนอยู่นะใช่ไหมทุกคนเพราะมันดีดแนวตั้งอย่างเดียวแล้วก็เราแค่หามุมเล่นนะผมแล้วก็ทิ้งระยะซะเป็นส่วนใหญ่นั่นแหละเราจะเล่นง่ายมากเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะผมว่าอยากให้ผมทำปืนอะไรนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมก็ประมาณนี้นะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมไปแล้วบ๊ายบาย
バットメイドイ。
ฟิล
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got.